นี่ฟูจินพี่วิ่งตามไม่ทันนะ
วิ่งแบบนั้นไม่ได้นะขอรับ
ฮารุวิ่งมาแบบนั้นเดี๋ยวก็ล้มหรอก
โอ้ไม่ล้มหรอกน่า
นี่ฮารุพี่บอกเธอกี่รอบแล้วเนี่ยว่าห้ามหนีออกไปเที่ยวข้างนอกเป็นอันขาดนะนี่ฟูจินฉันใช้ให้เธอไปดูแลยายฮารุคอยจับตาดูนางไม่ให้นางหนี
อะไรเราก็คนอยากไปเที่ยวบ้างอ่ะ
ขอโทษ
เที่ยวไงหนีเที่ยวด้วยกันได้นะเนี่ยรู้ไหมว่าข้างนอกมันอันตราย
ข้าขาดคุณหนูไม่ได้จริงๆอ่ะคุณหนู
โธ่
แค่ไหนอะฮะ
จะโกรธเอานะสิครับ
แหล่ นี่แน่ไปแล้ว
เฮ้ยยายฮารุกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะยายน้องสาวบ้า
ฟูจินช่วยด้วย
ทั้งสองท่านอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
ข้าก็เคยมีชีวิตแบบคนปกติทั่วไปจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้น ในครั้งที่ย่านโคมแมงที่แสนจะครึกครื้นได้มีอสูรจากความมืดบุกเข้ามาโจมตีอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวจนกลายเป็นภัยพิบัติและโศกนาฏกรรม บ้านของข้ามอดไหม้ไปด้วยเพลิงและเสียงกรีดร้อง อสูรพวกนั้นได้ฆ่าชีวิตของท่านพ่อและท่านแม่ของข้าไปเสียแล้ว
เจ้าฆ่าท่านพ่อกับท่านแม่ของข้า
เจ้ากับน้องสาวเจ้าไม่รอดจากเนื้อมือของข้าหรอก
ข้าจะไม่ให้เจ้ายุ่งกับน้องสาวข้าหรอกนะ
ท่านพี่ ไม่นะ ข้าจะยังอยู่แบบนี้งั้นเหรอ ไม่ได้สิ ท่านพี่
เช้าแล้วงั้นเหรอ งั้นฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะกลับมาใหม่
จะหนีไปไหนนะ เจ้าเป็นอะไรไหมฮารุ
ข้าไม่เป็นอะไร ท่านพี่นั่นแหละเป็นอะไรหรือเปล่า เออถ้าท่านเป็นอะไรไปข้าจะทำยังไงเล่านี่คือเรื่องราวของข้าอ่ะจริงสิ
เอาล่ะ
สวัสดี ฉัน ฮารุริน เป็นน้องสาวของซูรุริน
ฮารุมาฝึกได้แล้วนะ
อืยากจังนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าล่ะ